สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่โคกหนองนาโมเดลนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปชมดนตรีในสวนนะคะ แล้วก็จะพาเด็กไปวิ่งเล่นเล่นกิจกรรมเล่นสไลเดอร์นะคะ เดี๋ยวไปติดตามชมกันนะคะ ไปกันเลย เย้ วาย พร้อมไหม ลุย
วันนี้หนูดีมาเที่ยวที่โคกหนองนาโมเดลค่ะ ตามรอยพ่อหลวง
อะไรอะ
อยู่ในเขต
อะไรคะ
พื้นที่ของพี่ๆทหารที่สอว
เอาไป
สอพท จังหวัดลพบุรีค่ะ บรรยากาศของโคกหนองนาโมเดลเป็นยังไงบ้างตามหนูดีไปชมกันเลยค่ะ
นี่ไง
เข้ามาถึงด้านในก็จะพบบ่อปลานะคะ มีสระบัวด้วยค่ะ มีปลาเยอะแยะเลย มานั่งชมปลากันสักหน่อย เดี๋ยวค่อยเดินไปดูรอบๆบริเวณกันค่ะ
ไปกินนอนไงดิ ไหนไปทำปากไง
รอบๆบ่อปลาพี่ๆทหารก็จะปลูกผักไว้เยอะเลยค่ะ มีต้นมะนาว มีตะไคร้ มีใบโหระพา แล้วก็มีผักอีกเยอะแยะมากมายเลย เดินไปอีกสักหน่อย
เนี่ยมาดูเป็ดค่ะ
เอ๊ะเห็นอะไรคะเนี่ย
มีเป็ดด้วยว้า
นี่มันเล้าเป็ดนี่นา
ย
โอ้โห พี่เป็ดเยอะแยะเลย ขอแอบดูหน่อยแล้วกัน
เป็ดเหรอไง
เติมพลังกันหน่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปกันต่อ เห็นตัวอะไรข้างหน้าแวบๆเมื่อกี้2ตัว เดี๋ยวไปดูกัน
เยี่ยม เยี่ยม อยากเยี่ยมเหรอ
ถึงเวลาที่หนูดีรอคอยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นสไลเดอร์ แล้วก็เป็นสนามเด็กเล่นนะคะ กลับมาให้บริการเป็นปกติแล้วค่ะ วันนี้เด็กๆก็จะได้เข้ามาเล่นเครื่องเล่น มาเล่นสไลเดอร์ได้นะคะ ส่วนอีกฝั่งทางด้านนู้นก็จะมีดนตรีในสวนค่ะ วันนี้มีพี่ๆทหารมาร้องเพลงให้ฟังด้วยค่ะ
นู่น อ๋อได้แล้วโอ้โห
เล่นกันจนเหนื่อยค่ะ พระอาทิตย์ใกล้จะตกดินแล้วค่ะ ขอตัวกลับบ้านไปก่อนนะคะ ก่อนกลับเก็บภาพบรรยากาศสวยๆมาฝากกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย